น้อยแก ไฟเบอร์
เอานี่หน่อยเป็นไง
โอ้ย อย่ามาดูถูกกันนะ
เก่งดีนี่ แต่ฉันเสียเวลามากแล้ว ลาขาดแล้วกันนะ ตายซะเถอะ ฉันเห็นแววในตัวแกนะเจ้าหนุ่มน้อย แต่ในเมื่อแกมาขวางฉัน ฉันคงไม่อยากไว้ชีวิตไว้หรอกนะ ลาขาดกันตรงนี้เลยละกันนะ เฮ้ย นี่แกเป็นใครกันนะ เข้ามาขวางฉันไว้ทำไม รนหาที่ตายจังเลยนะเจ้าตาคุง อยากตายมากหรือไง พลังขนาดนั้นมันเป็นใครกันแน่นะ ช่างมันเถอะ รีบเอารัดเกล้าแล้วรีบกลับดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่ทันงานซาเดว่าเอา ไหนดูสิ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสินะ ต้องเอาไปคืนยายป้านั่นอีก น่ารำคาญจริงๆเลยนะ
โอ้โอ้ย อ่า อ่า นี่มัน อะไรวะเนี่ย นี่มันหลุมบ้าอะไรกันวะ แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะ?